สวัสดีครับพบกับเช่นเคยครับผมวันนี้ครับผมจะมารีวิวคันนี้ครับผม Mitsubishi Pajero 2.4 GT ตัวพรีเมียมนะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับปี 2016 นะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับเพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 795,000 บาทนะครับคันนี้พร้อมรับประกัน 1 ปีนะครับหรือ 25,000 กิโลเมตรครับผมเดี๋ยวผมจะพาชมตัวรถกันเลยครับ ครับผมก็เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยนะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบ BI LED นะครับตัวนี้มันจะมีในเรื่องของการปรับแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีตัว Daylight นะครับตัวนี้ครับ โอเคเลื่อนมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว เซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ตัวนี้เขาก็ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อให้ เห็นในเรื่องของวัตถุด้านหน้าให้ได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับกระจังหน้าใหม่นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นระบบ มาดูในส่วนของตัวล้อและยางนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับผมยางเนี่ยจะเป็น Bridgestone นะครับปี 2020 นะครับบอกเลยว่าใหม่มากนะครับยางนี่ดูดอกนะครับยังเหลือเลยนะครับผม โอเค สีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับก็ปาเจโร่เขาจะทำเป็นตัวซุ้มโปร่งขึ้นมานะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับตัวนี้ ก็เป็นรถออปชั่นดีๆอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ท้ายนะครับเพื่อสแกนเรื่องของวัตถุนะครับแล้วก็จะมีตัวกล้องมองหลังนะครับตัวกล้องเนี่ยครับสามารถเป็นดูได้360องศานะครับ ถ้าเกิดเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยมันสามารถดูได้360องศาเลยครับผม นะครับสัญลักษณ์ก็จะบอกว่าเป็นตัวในเรื่องของขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม เรื่องของระบบเบรกนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับนี่จะเป็นในเรื่องของตัวเนี่ยผมให้ดูตัวล้อหลังนะครับดิสเบรก4ล้อก็ระยะเบรกก็จะมั่นใจมากขึ้นเลยนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวลองดูฝาท้ายกันนิดนึงนะครับ ดูด้านหลัง ตัวด้านหลังนะครับก็จะ กว้างนะครับตัวนี้ถ้าของ Pajero เนี่ยมันจะเป็นแบบเบาะแบบเรียบนะครับ แบบพับเรียบลงไปตรงนี้นะครับ อันนี้มันต้องปรับเลื่อนหน้าตัวเบาะไปทีนะครับอาจจะไม่ถนัดตรงนี้ ห้องโดยสารนะครับเป็น7ที่นั่งนะครับตัวนี้เบาะด้านหลังก็ผู้โดยสารก็สามารถพับเอนได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับกว้างนะครับสามารถวางเท้าสอดเท้าได้กว้างมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในห้องเครื่องกันเลยครับผม ตัวด้านหลังนะครับก็ดูเรื่องของอุบัติเหตุนะครับก็ไม่มีนะครับตัวน็อตนี่ก็ยังเดิมนะครับไม่มีรอยถอดนะครับตัว ฝากระโปรงท้ายนะครับ เดิมทุกตัวเลยนะครับ ดูตะเข็บได้นะครับตัวนี้ ก็ไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆครับผม มาดูในส่วนของเรื่องห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น 2.4 Common Rail นะครับ ตัวนี้นะครับเทอร์โบนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดเหมือนเดิมนะครับ สวยเลยนะครับผมให้ดูรอยในเรื่องของตัวรอยด้านข้างนะครับ น็อตนะครับ ก็เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ นี่นะครับ นี่ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีสะกิดเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมมากครับคันนี้ นี่ครับ ตัวฝากระโปรง น็อตซ้ายขวานะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันเลยครับผม ในตัวของกุญแจนะครับ ก็จะมีตัวล็อกนะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว smart key นะครับ สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ โอเค ดูจากแผงคอนโซลด้านข้างนะครับ ก็จะมีเป็นหนังนะครับ แล้วก็มีลาย เป็นเขาเรียกว่าลาย piano black นะครับมา นี่ครับ อันนี้ก็สวิตช์เปิดกระจกก็ไปทำแบบเรียบหรูง่าย ๆนะครับ ตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ โอเค มี side airbag นะครับ นี่นะครับ side airbag สามารถ ก็ช่วยในเรื่องของ ความปลอดภัยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผม โอเค คันนี้ก็มาพร้อมพรมกระดุมให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Push Start นะครับ แล้วก็ระบบในเรื่องของตัว เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ปรับกระจกอยู่ด้านมุมนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาขึ้นมาอยู่บนรถกันเลยครับ อันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ในรถละ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านขวามือนะครับ โอเค เริ่มจากเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 101,498 กิโลเมตรนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ โอ้พวงมาลัยแบบบอกเลยว่า สวยมากครับ มีระบบ Paddle Shift นะครับ ตัวนี้ของตัว Pajero ก็เพิ่มความสปอร์ตนะครับ หรือว่าใช้เกียร์ต่ำเกียร์สูงนะครับ ก็ใช้งานได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ Cruise Control นะครับตัวนี้ แล้วก็มีระบบ P-CAT นะครับ ป้องกันระยะห่างรถด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเบาเสียงกัน โอเค ครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ ในเรื่องของหน้าจอนะครับ ก็เป็นหน้าจอ Navigator 7 นิ้วนะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ เรื่องของนี่ครับตำแหน่งเกียร์นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีระบบเกียร์ โหมดสปอร์ตนะครับ บวกลบ ไฮไลท์ของคันนี้ที่เป็นเครื่องขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็จะมีตัวปรับฟังก์ชันนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้นะครับ two high four low four high นะครับ แล้วก็ four high low นะครับ แล้วก็เป็น four low เลยนะครับ ก็จะมีปรับ ตัวสภาพพื้นผิวถนนด้วยนะครับ เบรกนะครับก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าเป็นเบรกมือออโต้ไฟฟ้านะครับตัวนี้บอกเลยว่าออปชั่นครบจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองปรับโหมดในเรื่องของการขับสี่ให้ดูได้นะครับ โอเคซูม ปึ๊บ นี่ครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เสียงการเข้าเกียร์นี่ครับ เข้าครบได้หมดนะครับก็จะมีสัญลักษณ์การเข้าเกียร์บอกนะครับ โอเค นี่ครับก็เข้าได้ครบทุกฟังก์ชันเกียร์นะครับ แผงคอนโซลนะครับก็ยัง ใหม่นะครับไม่มีลอกไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยแปะอะไรเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับใช้งานน้อยมากครับ ดูครับ ไม่มีการแตกเลยนะครับเป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานของ Mitsubishi นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องโดยสารด้านหลังครับแผงคอนโซลด้านหลังนะครับก็จะเป็นหุ้มหนังเหมือนเดิมนะครับมีลาย Piano Black นะครับ เบาะนะครับทำเบาะมาได้ดีนะครับผมว่าของ Mitsubishi เพราะว่าทำเป็นความหนาของเบาะตอนหลังเนี่ยทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนั่งสบายมากขึ้นเลยนะครับเลยนะครับความหนาเป็นนวมเนี่ยครับ แล้วก็มี เครื่องเล่นนะครับพร้อมใส่แผ่น Blu-ray นะครับตัวนี้ โอเค DVD นะครับ โอเคพับเบาะลงมาปุ๊บเห็นนะครับคนนี้เขาจะใช้แค่ระบบมือเดียวนะครับสามารถพับเบาะได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากครับพอก้าวขึ้นห้องโดยสารด้านหลังได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปสรุปราคากันอีกทีนึงครับ ขออนุญาตสรุปราคาอีกทีนะครับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium นะครับตัวนี้ปี 2016 นะครับราคา 795,000 บาทครับ เรามีรับประกันให้ 1 ปีนะครับหรือ 25,000 กิโลเมตรนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับจัดได้ฟรีดาวน์ด้วยบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับคันนี้ถ้าลูกค้าที่หาตัวเป็น PPV แบบนี้นะครับสนใจนะครับบอกว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เป็นรถในสภาพเดิมๆนะครับที่เราคัดสรรมาให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับรถมือสองจาก Master นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ แนะนำมาใน inbox ได้นะครับผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับอาจจะมีโทรมาที่เบอร์นะครับหรือว่าทักไลน์มาก็ได้ครับผมก็ยินดีนะครับให้ข้อมูลต่างๆของตัวรถนะครับตอนนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับผม